สวัสดีค่ะอ่ะ มาถึงเรื่องถัดไปนะคะ ก็คือการจับประเด็นข้อมูลเป็นภาพนะคะ สำหรับบทเรียนนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือจะสอนว่า เฮ้ย การจะเขียนบันทึกเป็นภาพเนี่ย มันมีขั้นตอนยังไง นอกเหนือจากการวาดภาพและเรียนรู้องค์ประกอบนะคะ อย่างแรกไปมาในส่วนนี้ก่อนเนอะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ sketch note หรือว่าการจดสรุปเป็นภาพเนี่ย มันมีส่วนประกอบอยู่แค่สองส่วนหลักๆนะคะ ก็คือ text และ picture นะคะ ก็คือข้อความและภาพนะคะ ข้อความทำยังไงก็ได้เนาะ เราอ่านข้อมูลมานะคะ เราเตรียมข้อมูลการสอนมา พยายามพูดนะคะ ให้เอ่อมันเป็น กระชับที่สุดนะคะ หรือว่ามีข้อมูลที่เขียนน้อยที่สุด เอาแต่ keyword มาเท่านั้นนะคะ ส่วนภาพเนาะก็เป็นภาพวาดง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องสวยเป๊ะปังอลังเวอร์อะไรขนาดนั้นนะคะ ใจความสำคัญของการเขียน sketch note ก็คือ key message นะคะ ว่าเฮ้ยเราต้องการจะพูดถึงอะไรนะคะ โดยเฉพาะการสอนด้วยแล้วเนาะ ส่วนใหญ่นะคุณครูก็จะเอ่อ เขียนไปพูดไปอธิบายไปเพิ่มเสริมเติมไปอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเราใช้แค่ภาพหลักๆเนาะกับข้อความที่กระชับมาเป็นหัวข้อในการ capture idea เท่านั้นก็พอค่ะอ่ะ ทีนี้ขบวนการเขียน sketch note เนาะในห้องเรียนนะคะ จริงๆเอ่อก็ใช้ได้กับ sketch note ทั่วไปเนี่ยแหละนะคะ ขบวนการก็คือเปิดโสตค่ะ เปิดโสตรับข้อมูลมาก่อนเนาะว่าเอ้ยเราต้องการจะพูดถึงข้อมูลไหนนะคะเอ่อแล้วเชื่อว่าคุณครูหลายๆคนเนาะขั้นตอนต่อไปก็คือการย่อยข้อมูลนะคะ แล้วก็การดึง key message นะคะ เชื่อว่าคุณครูหลายคนเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาในด้านการย่อยข้อมูลแล้วแหละ การสรุปข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าในขั้นตอนที่เราอาจจะต้อง ปรับนิดนึงนะคะ ก็คือการดึง key message ออกจากข้อมูลนะคะ ก็คืออ่าให้คุณครูเนาะลองเริ่มต้นจากการเรียงประโยคอะค่ะ เรียงมาว่า เฮ้ย เราต้องการพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่ไหม พอเรา ได้มาแล้วอะค่ะว่าเราจะพูดเรื่องอะไรบ้างเนาะ เราก็เอาข้อหนึ่งอะค่ะ เราจะพูดถึงอะไร แล้วถ้าเราพูดถึงข้อนี้ค่ะ เรานึกถึงภาพอะไรก่อน เนี่ยค่ะ มันคือการดึง key message ว่า เฮ้ย ประโยคต้องการสื่อถึงอะไร พอเรารู้แล้วว่าประโยคต้องการสื่อถึงอะไร เราก็ค่อยมาเอ่อ ดึงข้อมูลจากในแต่ละบรรทัดหรือว่าในแต่ละข้อมูลนะคะว่า เฮ้ย ไอ้ข้อมูลเนี้ยสมมุติว่าว่าเราพูดถึงการ เอ่อสังเคราะห์แสงของต้นไม้ใช่ไหมคะ ข้อหนึ่ง photosynthesis อ่า มันจะเกิดกระบวนการอ่าแสงส่องมา อ่ะ แสงส่องมาที่โดนต้นไม้ โดนคลอโรฟิลล์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอ้ย แล้วแสงส่องมา แล้วถ้าพอเราพูดคำว่าแสงส่องมาเราจะนึกถึงอะไร อ่ะ เราก็ต้องนึกถึงพระอาทิตย์แล้วต้นไม้ถูกปะอ่ะ เราก็จะวาดรูปพระอาทิตย์กับต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อสอง เอ่อ แสงไปโดนคลอโรฟิลล์ใช่ไหมอ่ะ พอโดนคลอโรฟิลล์แล้วยังไงต่อ อ่ะ เราก็จะวาดรูปคลอโรฟิลล์ที่เป็นตั้งๆอะไรขึ้นมา อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่า เฮ้ย เราต้องการพูดถึงอะไร แล้วเรานึกถึงภาพอะไรเป็นอันดับแรก ให้เราเอาภาพเนี้ยมาเขียนเลยนะคะ อันนี้คือการดึง keyword ออกมาเป็นภาพเนาะ แล้วเราก็เขียนภาพเนี้ยค่ะ เออ ลงไปในแต่ละข้อมูลเลยในในในบนกระดานเลยเนาะว่าเฮ้ยเราต้องการสื่อถึงรูปนี้แล้วแหละนะคะแล้วทีนี้เราก็อาจจะเขียน capture หนึ่ง สอง สาม สี่นะไปนิดๆหน่อยๆโดยที่ไม่ต้องอธิบายข้อมูลแล้วพวกข้อมูลการอธิบายอะค่ะเราที่เป็นคุณครูเนี่ยเราอาจจะอธิบายเพิ่มในห้องเรียนหรือว่าเอ้ยอธิบายไปแล้วให้นักเรียนมาเขียนสรุปเป็นข้อๆว่าเอ้ยเนี่ยเขาได้อะไรจากในสิ่งนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือการใช้ภาพเนาะในการ สอนนะคะสิ่งที่ควรระวังนะคะในการทำ sketch note เนาะอันนี้เป้เขียนเพื่อที่จะเอ่ออุปมาอุปไมยนะคะว่าการดึงข้อมูลเนาะก็เหมือนการแยกน้ำออกจากเนื้อนะคะสิ่งที่ควรระวังก็คือ พยายามนะคะแยกเนื้อชิ้นโตเนาะออกมานะคะเวลาข้อมูลในชามก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะมีจำนวนมากนะคะมันจะประกอบด้วยเนื้อเส้นผักน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยเนาะเวลาที่เราดึงข้อมูลนะคะเราควรจะเลือกข้อมูลที่กระชับและพอดีคำที่สุดเนาะอะไรที่แบบเฮ้ยเยินเยอะอธิบายอะไรเราค่อยเก็บไว้ในในส่วนของการพูดอธิบายนะคะเราเก็บแค่ชิ้นเนื้อเนาะเอ่อเอามาให้นักเรียนดูเท่านั้นหรือเอามาเขียนเพื่อวาดภาพแล้วก็เขียนข้อความ capture เท่านั้นนะคะบางทีข้อความ capture เนาะถ้าเนื้อหามันยาวเกินไปแบบหลายๆบรรทัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องพยายามหั่นหรือตัดเนื้อเนาะให้มันพอดีคำที่สุดนะคะถ้าในหัวข้อหนึ่งเนาะมันยาวเกินไปเราอาจจะแบ่งเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม อย่างเงี้ยค่ะแบ่งเป็นชิ้นให้พอดีคำที่สุดอย่าเยอะเกินไปนะคะอันนี้มันก็จะทำให้พลังของการจดจำเป็นภาพจดจำเป็น process หรือแผนภาพเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นค่ะอ่ะทีนี้การแปลงไฟล์ภาพนะคะมันก็คือการเปรียบเทียบนั่นแหละจริงๆแล้วนะคะมันจะมีการคิดเป็นภาพเนาะอยู่สี่วิธีนะคะอ่ะเราดูจากภาพนี้ก่อนเนาะเวลาที่เราวาดอะค่ะเราจะสังเกตว่าเฮ้ยทำไมไอ้เจ้าแค่ไอ้เจ้ากลมๆตรงเนี้ยค่ะ ไหนเห็นไหมไอ้เจ้ากลมๆตรงเนี้ยเออทำไมมันดูเป็นรูปคนได้เนาะมีแค่เส้นเอ๊ะทำไมตรงนี้เรานึกถึงวิทยาศาสตร์เอ๊ะทำไมตรงนี้เรานึกถึง YouTube ทำไมตรงนี้เรานึกถึงไอเดียตรงนี้ทำไมเรานึกถึงนวัตกรรมอันนี้ทำไมเรานึกถึงวิทยาศาสตร์แล้วทำไมอันนี้เรานึกถึงหนังสือทั้งๆที่มันก็เป็นแค่รูปภาพธรรมดาก็ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราคิดอะค่ะมันมีแนวคิดหรือมันมีวิธีคิดนะคะอยู่สี่แบบจะมีแบบไหนบ้างเนาะมันมีวิธีคิดนะคะสี่แบบก็คือหนึ่งเราคิดแบบสัญลักษณ์ค่ะก็คือเอ่อเรานึกถึงอะไรเนาะเราก็ พูดถึงอะไรแล้วสิ่งนั้นมันมีตัวตนอย่างเช่นเรานึกถึง ปากกาเมจิกเอ้ยไม่เอาไม่เอาเรานึกถึงหนังสือนะคะเรานึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งอ่ะเรานึกถึงหนังสือเราก็วาดรูปทรงหนังสือนี้ไปได้เลยอันนี้คือการคิดเชิงสัญลักษณ์คือเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าคืออะไรนะคะสองนึกโดยการเปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบมันก็จะเป็นอารมณ์แบบอุปมาอุปไมยอะค่ะเอ่อเปรียบเทียบเอ่ ภูเขากับความสำเร็จ เปรียบเทียบธงกับความสำเร็จ เปรียบเทียบเทียนไขเหมือนเอ่อแสงสว่างนำชีวิตความหวัง เปรียบเทียบแม่น้ำ ใจกว้างเหมือนแม่น้ำ เอ่อ เปรียบเทียบความรักเหมือนกล่องดวงใจอะไรอย่างเงี้ย มันแล้วแต่การเปรียบเทียบนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เห็นปุ๊บแล้วรู้ปั๊บนะ บางคนรู้บางคนไม่รู้เนาะ ดังนั้นการใช้สัญลักษณ์ในการเปรียบเทียบก็ต้องดูบริบทด้วยนะคะ ว่าเราใช้กับใครเนาะ ถ้าเราใช้กับนักเรียนเราอาจจะต้อง เอ้ย นักเรียนจะคิดนิดนึงว่า เฮ้ย นักเรียนจะเข้าใจสิ่งที่เราสื่อหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ อ่ะ ส่วนต่อไปค่ะ การคิดภาพเชิงเหตุการณ์นะคะ ก็คือการ เขียนภาพโดยใช้เหตุการณ์นี่แหละเข้ามาช่วยในการเล่าเรื่องนะคะ อย่างเช่น คนคุยกันใช่ป่ะ อย่างเช่นคนคุยกันเราอาจจะวาดรูปคนสองคนแล้วก็ อืม อย่างเงี้ย อ่ะ อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ มันก็เป็นรูปคนคุยกันละนะ แล้วก็จุกจิกจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ในการวาดภาพเชิงเหตุการณ์ก็มักจะมีคนอารมณ์นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนนะเนาะ อาจจะเป็นฟองเต้าหู้แล้วก็อย่างเงี้ย มีหน้าคนเข้ามา มีอารมณ์ขึ้นมา มีอีโมจิ เอ้ย มี emotion เข้ามานะคะ มันก็จะทำให้แบบ เอ้ย ในเชิงเหตุการณ์มัน มันดูชัดขึ้นประมาณนี้เนาะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ การเขียนเป็นภาพ เอ่อ โดยการใช้แผนภาพนะคะ อ่ะ ต้องก็ต้องซูมใกล้ๆเนาะ การใช้แผนภาพก็คือสิ่งที่เราคุ้นเคยกันทั่วไปใน วงการการศึกษาเนาะ ก็คือการคิดเชิง process นะคะ การเขียนจาก หนึ่ง ไป สอง เนาะ อันนี้มีจุดเริ่มต้น อันนี้มีจุดสิ้นสุดนะคะ ที่ไหนเป็นที่ไหนเนาะ หรือว่าเป็นแผนภาพค่ะ ออกจากตรงกลางเป็นยังไงเนาะนะคะ มีแยกย่อยอะไรได้บ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ หรือว่าเป็น decision tree เนาะ แผนภูมิการตัดสินใจหรือว่าแผนภูมิต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่เนาะ ก็คือแผนภาพทั้งหมดนะ ก็คือการเขียนสรุปเป็นภาพเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็ลองเอาไปใช้ดูเนาะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ การแปลงไฟล์ภาพนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะว่าเราแปลงไฟล์ภาพเนี่ยบางทีภาพภาพหนึ่งเนาะมันอาจจะสื่อได้หลายความหมายนะคะ อย่างเช่น ภาพจดหมายบางทีเราอาจจะนึกถึงอีเมลก็ได้ จดหมายก็ได้ การสื่อสารก็ได้ ดวงไฟเราอาจจะนึกถึงไอเดียนะคะ หรือว่าอาจจะนึกถึงหลอดไฟตรงๆก็ได้เนาะ หรือว่าแว่นขยายเราอาจจะนึกถึงแว่นขยายตรงๆก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะอุปมาอุปไมยว่ามันคือการสแกน มันคือการค้นหาก็ได้นะคะ อ่า หรือว่าเป็นรูปโทรโข่งเนาะ อาจจะนึกถึง โทรโข่งตรงตัวก็ได้ หรืออาจจะหมายถึง community การสื่อสารก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ต้องแล้วแต่ในการใช้งานเลือกใช้ได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่มีการบังคับนะคะ อันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับเนื้อหาบทที่สามเนาะ ก็ยังไงนะคะ ถ้าไม่ทันเนื้อหาอะไรยังไงเนาะ สามารถรีกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ หรือ ไปอ่านเพิ่มเติมในชีตก็ได้นะคะ ในชีตที่เป้เตรียมไว้ให้ดาวน์โหลดนะคะ จะค่อนข้างละเอียดมากเนาะ จาก ในเนื้อหาที่พูดนะคะ เพราะว่าการสอนในคลิปวิดีโอจะค่อนข้างจำกัดเวลานิดหนึ่งนะคะ ก็ ยังไงเรียนแล้วนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดก่อน ถ้าเกิดว่าไปทำแบบฝึกหัดเรารู้สึกว่าเอ้ยยังทำไม่ได้แน่ๆเลยยังรู้สึกว่าเอ้ยยังงงๆอยู่นะคะ ไปโหลดชีตเอกสารนะคะ มาอ่านกันละกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ